สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ใจจะพาทุกคนมาคำนวณแนวทางฮานอยนะคะทุกคนวันที่ 25 ธันวาคม 2566 นะคะทุกคนวันจันทร์นะคะทุกคนค่ะก่อนเราไปคำนวณนะคะทุกคนคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะพี่น้องคะเรามาดูวันที่ 24 ก่อนนะคะทุกคนเข้าหรือหลุดพี่น้องวันที่ 24 นะคะทุกคนเด่นแยกมา2น้อยพี่น้องต่อไปมาเด่นประจำวันกับเด่นรวมนะคะทุกคนค่ะแล้วแต่มือค่ะทุกคนบางวันเด่นแยกเข้าดีบางวันเด่นรวมเข้าดีนะคะทุกคนใจก็ไม่รู้อันไหนเข้าดีวันไหนเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นแค่สูตรนะคะทุกคนเป็นแค่แนวทางนะคะทุกคนค่ะเรามาดูนะคะเฉพาะกิจนะคะใจให้2และ1บนมา073ล่าง51วันนี้มาตัวเจาะนะคะทุกคนมาคู่ตัวเจาะ51นะคะทุกคนพิเศษใจให้3และ2บนมา3 939ล่าง28นะคะทุกคนเด่นมา3ตัวเจาะไม่มาแต่ว่าเข้าคู่39เนาะพี่น้องเนาะตัวเจาะแต่ละหน่อยไม่มานะคะปกตินะคะใจให้0และ9วันนี้หลุดค่ะทุกคนบนมา2 4 3ล่าง16คู่ด้านบนมา4 3 3 4เนาะพี่น้องเด่นรวมมา4นะคะทุกคนค่ะวันนี้เด่นประจำวันไหลเนาะพี่น้อง16พี่น้องค่ะโอ้ได้กันบ่พี่น้องบางท่านก็น่าจะได้นะคะบางท่านก็ชอบตามเด่นประจำวันเนาะทุกคน VIP นะคะใจให้8และ7บนมา7 4 1ล่าง4 3ค่ะทุกคน7มาหลักร้อย4มาอีกแล้วนะคะทุกคนเด่นรวมเนาะพี่น้องเข้าคู่41เข้าคู่43อีกรอบนะคะทุกคนสำหรับ43เนาะวันนี้8มาไหม8มาน้อยเดียวค่ะทุกคนมาแต่น้อยพิเศษมาค่ะพี่น้องค่ะลุ้นต่อค่ะทุกคนลุ้นต่อวันที่25นะคะวันที่25ใจก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆเช่นเคยเนาะพี่น้องมักคู่ใดก็ขอให้เขาทุกคู่เด้อพี่น้องเด้อชอบคู่ไหนนะคะสูตรนี้ใจคำนวณหาความน่าจะเป็นเท่านั้นเด้อพี่น้องค่ะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะมาดูค่ะใจจะคำนวณ2ตัวนะคะทุกคน2ตัว FC ทุกท่านอย่าเอาทุกคู่นะคะขออนุญาตย้ำนะพี่น้องให้ดูตัวเด่นก่อนนะคะมาดูค่ะใจเอา4ตัวบนของวันที่24มานะคะปกติ พิเศษ VIP ปกติ 1243 พิเศษ 5939 VIP 2741 1บวก2บวก4บวก3บวก5บวก9บวก3บวก9บวก2บวก7บวก4บวก1ได้50นะคะทุกคน50ลบ1เหลือ49นะคะพี่น้องบวก1นะคะได้51นะคะทุกคนใจก็จะจับ2ตัวเหมือนเดิมนะคะทุกคนวันนี้ใครอยากได้3ตัวก็491ถึง499นะคะ501ถึง509 511ถึง519นะคะสูตรนี้ใจดัดแปลงมาจากคลิป3ตัวเนาะพี่น้องที่ใจลงไว้เมื่อ3ปีที่แล้วนะคะทุกคน เมื่อวานนี้หลุดไหมเมื่อวานนี้3ตัวก็หลุดนะคะทุกคนค่ะ3ตัวหลุดเนาะพี่น้องเรามาดูความน่าจะเป็น2ตัวนะคะคู่ด้านบนย้ำนะคะทุกคนเดี๋ยวเอาทุกคู่นะคะให้ดูตัวเด่นก่อนดูตัวเจาะของแต่ละนอยก่อนนะคะทุกคนว่าชอบหรือเปล่านะคะมาดูค่ะ91ถึง99 91 92 93 94 95 96 97 98 99 01ถึง09 01 02 03 04 05 06 07 08 09 11ถึง19 11 12 13 14 15 16 17 18 19นะคะคู่50คือคู่ผลรวมเนาะพี่น้องลบ1เหลือ49บวก1ได้50นะคะทุกคนคู่ผลรวมกับคู่มัดรวมนะคะทุกคนจะเป็นคนละคู่นะคะทุกคนสำหรับใครให้ดูตัวเด่นก่อนชอบค่อยตามคู่ผลรวมเนาะพี่น้องเนาะมาดูนะคะ91ถึง99ค่ะทุกคนใจชอบ92 94 05 15นี้คือคู่ตัวกลับของคู่ด้านหน้าเนาะพี่น้อง97 98นะคะ01ถึง09 01 02 03 05 07 09นะพี่น้อง11ถึง19 12 14 16 18 19เนาะค่ะทุกคนมาดูนะคะทุกคนมาดูตัวเด่นก่อนนะคะทุกคนค่อยตัดสินใจนะคะคู่ด้านบนว่าทุกท่านชอบหรือไม่ชอบเนาะพี่น้องคู่ด้านบนอย่าเอาทุกคู่นะคะใจขออนุญาตเน้นย้ำหลายๆครั้งเนาะพี่น้องบางท่านก็จะบอกว่าคู่ด้านบนให้เยอะแยะนะคะทุกคนไม่ใช่นะคะใจไม่ให้เอาทุกคู่นะคะจะให้ทุกท่านดูตัวเด่นก่อนนะคะเฉพาะกิจอยู่ที่9และ8นะคะทุกคนสำหรับใครที่ตามนอยกาชาดนะคะทุกท่านค่ะให้ดูเฉพาะกิจได้เลยนะคะสายวิ่งสายลูดนะคะมักจะมาด้วยกันเนาะค่ะเนาะพิเศษ0และ9นะคะ ปกติ 8 และ 7 VIP 1 และ 0 ค่ะทุกคนมาดูตัวเจาะของแต่ละหน่วยไปพร้อมๆกันนะคะเฉพาะกิจ 9 และ 8 ตัวเจาะจะเป็น 980818 990919 นะคะทุกคนตัวเน้น 98 09 18 19 แล้วแต่ชอบนะคะ พิเศษ 0 และ 9 เนาะพี่น้อง 0 และ 9 คู่ด้านบนจะเป็น 990919 นะคะ 01 ถึง 09 วันนี้วันจันทร์นะคะทุกคน วันจันทร์อยู่ที่เด่น 02 กับ 07 ก็แล้วแต่พิจารณาชอบดูได้เลยนะคะ ปกติ 8 และ 7 นะคะทุกคน 8 และ 7 คู่ตัวจอจะเป็น 9707 17 98 08 18 เนาะพี่น้อง VIP 1 และ 0 1 และ 0 คู่ตัวจอจะเป็น 9101 11 นะคะทุกคน อย่างที่ใจบอกเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้เด่นก็คือประจำวันก็คือ 02 กับ 07 ก็แล้วแต่ทุกท่านจะชอบนะคะ 05 09 ก็แล้วแต่มักพี่น้อง เรามาดูเด่นรวมนะคะ ทุกคนมัดรวมทุกรอบทุกหน่อยเลยนะคะ ทุกคนค่ะวันนี้นะคะ วันที่ 25 วันจันทร์เนาะค่ะ มัดรวมอยู่ที่เลข 7 และเลข 2 ค่ะทุกท่านค่ะ ตรงกับเลขเด่นประจำวันเลยนะคะ ทุกคนเลขมัดรวมกับเลขเด่นประจำวันเนาะพี่น้อง ค่ะทุกท่านถ้าไม่ชอบ คู่ด้านบนนะคะ หรือจะจับคู่นะคะ ให้ทุกท่านจับเด่นแยกใส่เด่นประจำวัน มีวันเข้าวันหลุดเหมือนกันนะคะ เช่นจะจับให้ดูหนึ่งหน่อยนะคะ เฉพาะกิจ 9 และ 8 9889 9779 9229 ให้จับกับเด่นรวมมัดรวมนะคะ พี่น้อง 8998 8778 8228 ไปแบบนี้ทุกหน่อยนะคะ ทุกคนคะ เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกคนเลขเด่นประจำวันที่ใจให้นี้สามารถวิ่งลูดได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบนะคะ ทุกคน เลขเด่นประจำวันก็คือเลข 2 และเลข 7 เลขเบิ้ลประจำวันคือ 22 และ 77 นะคะ ทุกคนค่ะประมาณนี้นะคะสำหรับวันที่ 25 ธันวาคมนะคะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะ ทุกคนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะโศกๆมันๆสุขูสุขนค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ